และในสำหรับคลิปนี้นะคะก็ มาต่อเลยเนาะเพราะเรามาลุยต่อเลย มินจิจะบอกไว้ก่อนว่ามินจิยังจะไม่เล่นโหมดเชฟนะ มินจิจะทำคลิปนี้ให้เสร็จก่อน มาเริ่มเลย เริ่มจริงๆแล้วเนี่ย หลังจากนั้นฉันก็พาคานขึ้นแท็กซี่ มุ่งไปที่สีลม ตื่นเต้นจังถึงจะได้เล่นน้ำสงกรานต์ทุกปี แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มาเล่นกับแฟน จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ โลกของเธอนี่ใช้เวลาเดินทางไปไหนมาไหนนานแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอ เราอยู่บนถนนมาเกือบชั่วโมงแล้วนะ ถ้ากลับมาคราวหน้าฉันจะขอพบรัฐบาลแล้วเสนอ สกายแท็กซี่มาให้ลองใช้ดู เฮ้ยได้ด้วย ถ้านายมาอยู่ที่นี่ถาวรคงจะดีนะ โลกของฉันต้องไฮเทคมากแน่ๆ ที่โลกของพวกเธอไม่พัฒนาสักที อาจจะเพราะว่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการติดอยู่บนท้องถนนก็เป็นได้ ฉันก็ว่างั้นน่ะ ถนนบางเส้นนี่ติดไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงเลยนะ โอ้โห เสียเวลามากจริงๆ 2 ชั่วโมงนี่เอาไปพัฒนาระบบได้อีกตั้งเยอะ <laughs> ก็แค่เมืองที่ฉันอยู่ที่นี่แหละ น่าเบื่อสุดๆไปเลย ถึงแล้วครับ ให้จอดตรงนี้เลยไหม เพราะในซอยเอารถเข้าไปไม่ได้ ค่ะๆ จอดตรงนี้ได้เลยค่ะ พอรถจอดฉันก็จ่ายเงินแล้วพยักหน้าบอกให้คานเดินตามลงมา หลังจากลงมาแล้วเราสองคนก็มองไปที่ถนนสีลม นั่นคือคนที่มาเล่นน้ำงั้นหรือ เยอะกว่าที่คิดไปมาก แบบนี้จะเดินเข้าไปได้ยังไง ไม่เหยียบกันแย่หรือ ก็มีบ้างนะ แต่ก็ไม่มีใครสนใจหรอก แล้วดินสอพองในขันนี่ เอาไปป้ายหน้าใครก็ได้เลยเหรอ คนที่ไม่รู้จักมาก่อนเนี่ยนะ คนส่วนใหญ่มักจะทำแบบนั้นน่ะแหละ แต่ตามมารยาทแล้ว ควรจะต้องขออนุญาตเจ้าตัวก่อน ถ้าเจ้าตัวอนุญาตถึงจะปะแป้งเขาได้ ถ้าอย่างนั้น เวลาที่มีผู้ชายมาขอปะแป้ง เธอห้ามอนุญาตพวกเขานะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่เป็นไร เพราะฉันเองจะไม่ปะแป้งผู้หญิงคนไหนนอกจากเธอเหมือนกัน เอานี้ดีกว่า ก็ได้ ถ้านายต้องการแบบนั้น เอ๊ะ ตกใจหมดเลย จู่ๆคานก็เอานิ้วจุ่มดินสอพองแล้วมาป้ายที่ปลายจมูกของฉัน นายนี่นะชอบแกล้งฉันอยู่เรื่อยเลย ฮ่าฮ่า ไม่ให้แกล้งเธอแล้วจะให้ไปแกล้งใครที่ไหนล่ะ ก็ตอนเธอโมโหมันน่ารักดีนี่นา ช่า <laughs> อะไรกันเนี่ย จู่ๆก็มีใครสักคนเอาน้ำมาสาดฉันจนเปียกปอนไปหมด พอฉันกับคานหันไปมอง ก็มีผู้ชายคนหนึ่งถือขันดินสอพองวิ่งเข้ามา ทำท่าเหมือนจะดินสอพองมาป้ายหน้าฉัน แต่คานไวกว่า เขารีบเอาตัวเข้ามาบังฉันไว้ ทำให้มือของผู้ชายคนนั้นป้ายลงหน้าคานแทน เอ้า อะไรวะ มาขวางไว้ทำไม ฉันจะปะแป้งยายนี่ ไม่ใช่แกเว้ย จะปะแป้งคนอื่น ทำไมไม่ขออนุญาตก่อน นายเป็นคนไร้มารยาทหรือไง ประสาทปะ ไม่มีใครเขาขออนุญาตกันก่อนปะแป้งหรอกเว้ย อยากจะปะแป้งใครก็ได้ ไม่ใช่จะล้วงนมสักหน่อย ไม่ว่าจะทำแบบไหน มันก็เรียกคุกคามทั้งนั้น ไปซะ ฉันไม่อนุญาตให้แกแตะต้องผู้หญิงคนนี้ ใจเย็นๆนะคาน อย่ามีเรื่องกันเลย เออ ไม่ยุ่งก็ได้วะ ห่วงนักก็กลับไปเล่นกันสองคนที่บ้านไป น่ารำคาญ <laughs> ผู้ชายคนนั้นเดินจากไปแล้ว แต่พวกเรายังไม่ทันได้พูดอะไรกันต่อ จู่ๆก็มีกลุ่มหญิงสาวกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามา พวกเธอฉีดน้ำใส่เราทั้งสองอย่างสนุกสนาน พอตั้งหลักได้เราก็ฉีดกลับไปบ้าง ฉีดกันไปมาสักพักหญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้น หญิงสาวแปลกหน้าเอ <laughs> สุดหล่อขอปะแป้งหน่อยได้นะจ๊ะ แม้ว่าเธอจะพูดขออนุญาตก่อน แต่ก็ดูเหมือนว่าการพูดไปอย่างนั้นเอง ก็เพราะมือของเธอพุ่งเข้ามาที่ใบหน้าของคานแล้ว แต่ว่า หมับ คานจับข้อมือหญิงสาวคนนั้นเอาไว้ได้ทัน ขอโทษทีนะครับ ผมคงอนุญาตให้คุณทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะแฟนผมยืนอยู่ข้างๆ <laughs> พี่แกจะซื่อตรงไปถึงไหนวะ ต้องไม่พอใจมากแน่ๆ อุ๊ย มีแฟนแล้วเหรอคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ผิดหวัง แต่ฉันเป็นแฟนเขาค่ะ หญิงสาวแปลกหน้าบีอะ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่ายายนี่ต้องเป็นแฟนเขาแน่ๆ หล่อขนาดนี้ไม่มีทางที่จะโสดหรอก ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ดูไม่เหมือนแฟนกันเท่าไหร่เลย ไม่เห็นรูปหัวใจตรงแก้มของยายนี่หรือไงกันล่ะ เธอนี่มันเซ่อจริงๆเลยนะ กลุ่มหญิงสาวพูดซุบซิบกัน แต่ฉันได้ยินแทบทุกคำพูด จากนั้นหญิงสาวคนเดิมก็หันมาพูดกับฉัน ขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าเขามีแฟนแล้ว พวกเราลาก่อนละค่ะ ขอให้เล่นน้ำอย่างสนุกนะคะ นี่ดีกว่า เช่นกันค่ะ จากนั้นหญิงสาวทั้งหมดก็เดินหนีไป คานหันมามองฉันแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ ดูเหมือนว่าคนบนโลกของเธอจะไม่ค่อยมีใครทำตามประเพณีสักเท่าไหร่นะ ถ้าเราเดินไปตรงที่มีคนเยอะๆตรงนั้น คงไม่สามารถห้ามทุกคนแบบนี้ได้ ฉันจะพยายามระวังตัวนะ ถ้ามีผู้ชายพุ่งเข้ามาปะแป้ง เดี๋ยวจะรีบหลบเลย เธอทำแบบนั้นไม่ได้ทุกครั้งหรอก แล้วฉันควรทำยังไงดีล่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไร กลับบ้านกันเถอะ อย่างน้อยฉันก็พอรู้จักประเพณีบนโลกของเธอแล้ว เอางั้นเหรอ เสียดายจัง ฉันอยากเล่นน้ำกับนายนี่นา เฮ้ย ยายเด็กดื้อ <laughs> ทำหน้าแบบนี้แล้วฉันจะขัดใจได้ยังไงกันล่ะ โอเค โอเค ฉันยอมให้เล่นน้ำก็ได้ แต่ถ้ามีใครล้ำเส้นมากเกินไป ฉันจะพาเธอกลับเลยนะ ชัยโย ขอบคุณมากๆเลยนะคาน ฉันดีใจต้องโผล่เข้ากอดคาน บางทีบทเขาจะใจดีก็ใจดีเหลือเชื่อเลยล่ะ เธอนี่เหมือนเด็กที่ไม่รู้จักโตเลยจริงๆ ให้ตายเถอะ <laughs> แม้จะบ่นอุบอิบอยู่อย่างนั้น แต่สุดท้ายคานก็ยอมพาฉันไปเล่นน้ำ เขาให้ฉันเดินอยู่ด้านหน้า ส่วนตัวเองก็คอยปกป้องฉันอยู่ด้านหลัง พอเห็นผู้ชายคนไหนพยายามเข้ามาใกล้ เขาก็เอามือมากันแล้วดันให้ห่างออกไป หรือบางทีก็ฉีดน้ำใส่ตาคนคนนั้นซะเลย แค่นี้ก็ทำให้ฉันอุ่นใจมากๆ รู้เลยว่าหนทางข้างหน้าฉันจะไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว เพราะฉันมีเขาคนที่รักฉันมากมายขนาดนี้ ชีวิตฉันคงไม่ต้องการอะไรอีกแล้วล่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากด Subscribe ให้ถึง 100 ซับด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูคลิปจนถึงท้ายคลิปจังเลยนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาดูแค่ 2-3 นาทีแล้วก็กดออกเลยเนาะ รู้สึกยังไงยังไงรู้สึกน้อยใจอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ